กว่าจะมาเป็นปฏิทินโอ้โหนี่เราจะย้อนประวัติศาสตร์กัน
<chuckles> ปะ เนี่ยประวัติศาสตร์ของปฏิทินเลยนะครับ
ประวัติศาสตร์ จริงๆจริงๆต้องย้อนลึกกว่านั้นอีกนะ
ครับ
ก่อนที่เราจะมีวันเดือนปีเนี่ยเราต้องมีเวลาก่อนถูกไหมครับพี่ออส
ครับ อ่า เวลาก่อนใช่
พี่ออสเคยสงสัยไหมครับว่าแล้วทำไมใครเป็นคนใครเป็นคนกำหนดอะว่า หนึ่งชั่วโมงต้องมีหกสิบนาที
อืม
หนึ่งนาทีต้องมีหกสิบวินาที
ครับ
แล้วทำไมหนึ่งวันต้องเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
หนึ่งเดือนทำไมต้องเป็นสามสิบวัน
ครับ
หนึ่งปีทำไมต้องเป็นสิบสองเดือน
ครับ
เคยสงสัยไหมครับ
สงสัยครับ เออไม่รู้มาก่อนเลยว่า
ครับผม
เออ ใครเป็นคนกะเกณฑ์ว่าเวลาต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้
ครับ
แล้วใช้พร้อมกันใช้เหมือนกันทั้งโลกด้วย
ใช่
แล้วทำไมต้องมี time zone หรือเวลาในแต่ละประเทศไม่เหมือนกันด้วย
ใช่
เออ ซึ่งอันเนี้ยน่าสนใจ
อ่านะฮะ
ครับผม
เรื่องนี้นะครับถ้าเราจะต้องย้อนนะฮะเราจะต้องย้อนไปก่อนสมัยมีอารยธรรมของมนุษย์อีกนะครับ
ครับ เอาขนาดนั้นเลยเหรอ
เราย้อนกลับไปยุคของบาบิโลเนียนเลย
บาบิโลเนียนคือยุคอะไรครับพี่
ชาวชาวบาบิโลนครับเป็นเป็นเป็นมนุษย์ที่อยู่ก่อนยุคอารยธรรม
ครับ ครับ
ซึ่งเขามีหลักฐานกันที่ค้นพบมานะครับบอกว่าชาวบาบิโลนเนี่ยเป็นมนุษย์ที่มีความเจริญก้าวหน้ามากนะครับ
ครับผม
ชาวบาบิโลนนะครับหรือว่าชาวกรีกชาวอียิปต์โบราณเนี่ย
อ๋อครับ
นะฮะ สมัยก่อนเนี่ยเขาค้นพบเรื่องของเวลาเนี่ยคือเขาก็พยายามจะหาหน่วยวัดเพื่อที่จะกำหนดเวลาที่มันผ่านไปก่อนที่จะมีเวลามันเริ่มต้นจากวันก่อน
ครับ ครับ
เรามีกลางวันกลางคืน
อ๋อ อันนี้ชัดเจน
เสร็จแล้วเราก็วนกลับมาใช่ไหมพอจบกลางคืนเราก็วนกลับมามีกลางวันใหม่มีพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก
ครับ ครับ มืดกับสว่าง
ชาวบาบิโลเนียนเนี่ยก็รู้สึกว่าเราต้องเรียกหนึ่งกลางวันกับหนึ่งกลางคืนเนี่ยรวมกันแล้วเรียกว่าหนึ่งวัน
อืม จะหนึ่ง
อ่า
หนึ่งรอบ
เป็นหนึ่งรอบของของ
ของ
วิถีชีวิตที่มันเป็นไป
การกำหนด ครับผม
ใช่ไหมครับพอเราได้หนึ่งวันปุ๊บเนี่ยเรายังไม่มีหนึ่งเดือน
ครับ
เราก็นับวันไปเรื่อยๆ
ครับ
สี่สิบห้าวันละหนึ่งร้อยห้าสิบห้าวันสามร้อยห้าสิบห้าวันนับไปเรื่อยๆ
ครับว่า ครับ
ต่อไปเราก็เริ่มทำสิ่งต่างๆที่มันมีความละเอียดมากขึ้นเราก็เริ่มหาสูตรที่จะนับชั่วโมง
ครับผม
อ่านะฮะ
อือฮึ
ก็มีการแบ่งวิธีการคิดชั่วโมงโอ้ยมีมีนักฟิสิกส์นักปรัชญา
ครับ
นักโหราศาสตร์สมัยก่อนเนี่ยครับพยายามคิดหลายเรื่องมากนะครับว่าเวลาเป็นยังไง
ครับ ครับ อืม
ก็คิดค้นเป็นนาฬิกาแดดขึ้นมานาฬิกาแดดเนี่ยมันก็จะอาศัยความเปลี่ยนแปลงของตำแหน่งของดวงอาทิตย์ในช่วงเวลากลางวันเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของของดวงอาทิตย์ว่าตื่นเช้ามาดวงอาทิตย์ขึ้นทางหนึ่งเข็มมันก็เงาก็จะตีทอดไปทางหนึ่ง
ครับ
พอผ่านเวลาไปเงามันก็จะตีไปเรื่อยๆมันทำให้เราสามารถกำหนดเวลาเป็นลักษณะวงกลมขึ้นมาได้
อ๋อ ใช่ๆ
พอเป็นวงกลมปุ๊บเนี่ยเขาก็เริ่มใส่เมทริกซ์หรือว่าหน่วยวัดเข้าไปครับในนั้น
อ๋อ
ในยุคแรกๆเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยจะเริ่มนับจำนวนนับเนี่ยนะฮะจากสิ่งที่เรามีเรามีสิบนิ้ว
ใช่ ครับ สิบ นิ้ว
เราก็จะนับเป็นเลขฐานสิบถ้าเราจะแบ่งเป็นหนึ่งวันเป็นหน่วยย่อยๆเราก็จะแบ่งเป็นสิบชั่วโมง
ครับ ครับ เป็น สิบ ชั่วโมง เป็น หนึ่ง วันตอนแรก
ใช่
ๆ จะเป็นอย่างงั้น
ช่วงแรกเลยยุคแรกๆเลย
ก็คือเพราะว่าเรามีสิบ นิ้วไง ใช่ไหม
เรามีสิบนิ้วเราจะไม่นับเกินสิบนิ้วเรา
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเราก็นับเป็นหนึ่งวันมีสิบชั่วโมงแต่มันเจอปัญหาว่าพอเวลาผ่านไปหนึ่งปี
ครับ ครับ ครับ
ในแต่ละปีในแต่ละเดือนเนี่ยที่เรานับชั่วโมงมาเนี่ย
ครับ
มันไม่เท่ากัน
อ๋อ
ถ้าใช้เลขฐานสิบ
ไม่ทำ มันไม่ตรงกันอืม
มันไม่เท่ากัน
ครับ
พอมันไม่เท่ากันมันก็เกิดความผิดเพี้ยนของเวลา
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ ก็คนที่คิดค้นเรื่องพวกนี้ก็ต้องมานั่งคิดกันใหม่ว่าเอ๊ะแล้วจริงๆ
มันต้องถ้า
สิ่งที่เราต้องนับจริงๆเนี่ยมันจะต้องเป็นมาตรวัดเท่าไหร่ สรุปก็คือมาจบตรงที่ว่าเลขฐานสิบสอง
ครับเป็นเลขฐานสิบสอง
กลายเป็นเลขฐานสิบสองแทนว่าหนึ่งวันเนี่ยควรจะมีหนึ่งรอบของหนึ่งกลางวันเนี่ยควรจะมีสิบสองชั่วโมง
อ๋อครับผม
แล้วพอตอนกลางคืนเราไม่มีเราไม่มีแสงแดด
ใช่
แต่เวลามันเท่ากัน
ครับแล้วก็
เราก็นับไปอีกสิบสองชั่วโมง
ก็จะสว่างพอดี
กลายเป็นว่าหนึ่งวันเราก็ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงขึ้นมา
อื มหลักการประมาณนี้
นะฮะ ใช่
ครับผม
แล้วพอได้เราพอได้หนึ่งชั่วโมงมาแล้ว
ครับ
เราก็หาหน่วยย่อยลงไปได้อีกเป็นหนึ่งนาที
เป็นนาที
เป็นนาที
ทำไมต้องหกสิบนะเออ
อ่ามันก็เกิดจากการคำนวณนี้อีกครับมันเกิดจากการลองผิดลองถูก
ครับ ครับ
นะฮะมนุษย์เราก็บอกว่าเอ๊ะหนึ่งชั่วโมงมีสิบสองนาทีได้ไหม
นั่นสิเออมันก็เหมือนกับอ่าใช่
ใช่ไหมฮะ หนึ่งชั่วโมงสิบสองนาทีพอผ่านไปหนึ่งปีเฮ้ย
มันเพี้ยน
เศษส่วนมันไม่เท่ากัน
มันไม่ตรงอ่าไม่ลงตัว
มันไม่ตรงอีกแล้ว
ครับ
อ่ะคนสมัยก่อนก็ต้องอ่ะหาวิธีเอางั้นเราต้องแตกหน่วยย่อยลงไปอีก
ครับ
ย่อยลงไปถึงห้าครั้ง
ครับ
สิบสอง ห้าเป็นหกสิบ
อ๋อ
เราจะได้หน่วยหลักนาทีที่มีความแม่นยำมากๆ
ก็คือจะไม่เพี้ยนในเมื่อครบปีแล้วมันก็จะตรงตลอดกันทุกปี
มันก็จะเป็นตัวบังคับเลยว่า
ครับ
หนึ่งนาที
ครับ
หกสิบนาทีเป็นหนึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นหนึ่งนาทีก็คือหกสิบวินาทีบังคับเลย
ครับ ครับ ก็เป็นหกสิบพอดี
เจอสูตรแล้ว
ก็เลยกลายเป็นเลขหกสิบ
เป็นเลขฐานหกสิบในในนาทีเป็นเลขฐานสิบสองในชั่วโมง
ครับ
แล้วก็เป็นเลขฐานสิบสองในเวลาวัน
ในวันอ่าแล้วปี
แล้วเราก็ยังค้นพบอีกว่า
เดือน
เราค้นพบเดือนทีหลัง
อ่า
ว่าเอ้า อุ๊ยข้างขึ้นข้างแรม
ครับ
พระจันทร์เต็มดวงครบรอบเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะครบรอบในสามสิบวันทุกครั้ง
อ่า
พระจันทร์ขึ้นพระจันทร์ตกเนี่ยนะฮะครบรอบเดือนแรมเดือนหมายเดือนมืดเดือนอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เบ็ดเสร็จเนี่ยมันจะลงตัวในที่รอบหนึ่งสามสิบวันทุกครั้ง
อืมสามสิบวันพอดี
เราก็เลยคิดหนึ่งเดือนขึ้นมา
ครับ
แล้วเราก็มาค้นพบปีหลังจากนั้น
ครับ
จากฤดูกาลครับ
ใช้ฤดูกาลเอา
อ่ะผ่านไปสามเดือนเปลี่ยนฤดูกาลเอ๊ะอ่าสามเดือนเปลี่ยนฤดูกาลเอ๊ะพอคูณไปสิบสองเอ๊ะมันคล้ายๆกับเวลาชั่วโมงเลย
ครับ อืม อืม ครับ
สิบสองเดือนเนี่ยกลายเป็นหนึ่งปีเพราะว่าฤดูกาลมันวนกลับมาครบกันพอดี
อืม ครับอืม
แล้วก็มีการปรับเศษเล็กๆน้อยๆมีการปรับปรุงเล็กๆน้อยๆว่า
ครับแต่ละเดือน
มันทำให้บางเดือนมีสามสิบเอ็ดวัน
อ่าบางเดือนมีสามสิบวัน
บางเดือนมีสามสิบวันแล้วก็มาปรับอีกทีหนึ่งตอนอธิกสุรทิน
ครับ ที่ยี่สิบแปดวันในเดือนกุมภา
ที่ทำให้เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมียี่สิบแปดบ้างมียี่สิบเก้าบ้าง
ยี่สิบเก้าใช่นั่นแหละโอ้โหก็เขาคิดต้องคณิตศาสตร์ล้วนๆเลยนะเนี่ยในการคำนวณ
โอ้โหนี่ใช้เวลาเป็นพันปีนะครับกว่าจะพัฒนามาถึงได้ขนาดนี้
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
แต่เราไม่ได้เรียกปฏิทินตั้งแต่แรกนะครับพี่ออส
อ้าวจริงอ้าวเหรอ
ครับผม
นี่เราคุยกันมาตั้งนานไม่ใช่ปฏิทินเหรอพี่
อ่ะอ่ะภาษาอังกฤษคำว่า
มันคืออะไรครับ
calendar
ครับ
calendar เนี่ยมาตอนเรามีวัฒนธรรมเรามียุคอารยธรรมแล้ว
มีแล้วใช่
เป็นชาวกรีกชาวกรีกโบราณเนี่ยมันเรียก
ครับ ครับ
calendar ซึ่งมันมาจากภาษากรีกโรมัน จากคำว่า คาเลน
คาเลน
คาเลนแปลว่าถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ
แปลว่าตะโกนบอก
อ๋อ ตะโกนบอก
สมัยก่อนไม่มีใครมีปฏิทิน
ครับ
ไม่มีใครมีนาฬิกา
ใช้การตะโกนบอกเอา
จะต้องมีการบอกยามเอา
ครับ อ๋อเคาะระฆังอะ
ใช่ไหมฮะ
ที่เขาเคาะระฆังกัน
อ่าเดินมาถึงชั่วโมงหนึ่งก็เป้งอ่า
เป้ง อา
ชั่วโมงที่สองก็เป้งเป้งว่ากันไป
อาใช่
การตะโกนบอกการร้องบอกเวลา
ครับ
จึงถูกเรียกว่าคาเลน
คาเลน คาเลน
แล้วก็ผิดเพี้ยนมาเป็น Calendar
ก็คือบอกเวลา
ใช้จนถึงทุกวันนี้กลายเป็นคำศัพท์ใหม่ขึ้นมาซึ่งรากของคำว่า Calendar เนี่ยไม่มี
ไม่มีไม่มี
แต่ถ้าคุณไปหาในภาษากรีกโรมันคุณจะเจอคำว่าคาเลนที่สะกดด้วยตัว K
การ อ๋อ
คาเลนเนี่ยแปลว่าร้องบอก
ร้องบอก
ถูกถูกมาดัดแปลงแล้วภาษาไทยคำว่าปฏิทิน
อา ปฏิทิน
ปฏิทินนี่ใครเป็นคนตั้ง
ไม่รู้ครับ
เป็นคำภาษาอะไรมาจากไหนหรือเปล่าถ้าใครไปหานะครับจะไม่เจอคำว่าปฏิทินแต่ถ้าคุณไปค้นหาตามคำศัพท์ตามหนังสืออะไรต่างๆคุณจะเจอว่าปฏิทินคือหน่วยวัดการบอกวันเวลาเดือนปีซึ่งเขามาตั้งทีหลังจริงๆเราเรามีปฏิทินครั้งแรกนะครับ
ครับ
ในสมัยรัชกาลที่สามครับ
โอ้โฮ รัชกาลที่ สาม ถึงจะมีคำว่าปฏิทิน
นี่มีการบันทึกไว้เลยนะครับว่ามีการพิมพ์สิ่งที่กำหนดวันเวลา
ครับ ครับ
วันเดือนปีและเวลาครั้งแรกเมื่อ
อืม
สิบสี่ มกราคม ปี สองพันสามร้อยแปดสิบห้า
สองสามแปดห้า
ในสมัยรัชกาลที่สามนะครับ
ครับผมอืม
ตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่เรียกว่า ปฏิทินเลยเพราะเราไม่มีภาษาไทยเรียกเลย
ปฏิทินครับ ครับผม
แต่เป็น หมอบลัดเล
โอ้
หมอบลัดเลเนี่ยที่เดินทางมาประเทศไทยแล้วก็มาให้ความรู้กับประเทศไทยเนี่ย
ครับ ครับ
นะเขาตีพิมพ์เป็นหนังสือบางกอก Calendar หมอบลัดเลเรียก
Calendar
Calendar
ครับ
นะคนไทยก็เรียกบางกอก Calendar Calendar ว่ากันไป
ครับ
มาเรียกเป็นปฏิทินเนี่ยสมัยยุครัชกาลที่ห้า
อืม ครับ เป็นรัชกาลที่ห้า
ยุครัชกาลที่ห้าเนี่ยนะครับ
เริ่ม
มีการใช้คำว่า ปนินทิน
ปนินทิน
ปนินทินเนี่ยเป็นภาษาบาลี
ครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าช
แปลว่าช่วงเวลา
อืม
ก็มีการเปลี่ยนเรียกเราเลิกเรียก Calendar แล้วเพราะเราไม่อยากใช้ภาษาฝรั่ง
ใช่ ถูก แล้วก็ใช้คำว่า ปนินทิน
เราก็เรียกปนินทิน
ครับ
แล้วหลังจากนั้นครับปนินทินปนินทินปนินทินปฏิทิน
โอ้โฮ <chuckles> เออ
<laughs> อันนี้ผมย่อย่อให้คร่าวๆนะ
ยาว เพราะว่าถ้ายาวเดี๋ยวยาวไป
ถ้าผมถ้าผมบอกว่ามันมันจะเปลี่ยนเป็นคำนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ผมคงไม่ไม่สามารถทราบได้เพราะว่าผมเกิดไม่ทัน
ไม่รู้ <chuckles> ใช่ แต่เดิมทีคือใช้คำว่าปนินทินก่อนเป็นการบอกช่วงเวลาต่างๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่สุดท้ายก็มีการเปลี่ยน แบบจากปนินทินเป็นปฏิทิน
ใช่ แล้วคนไทยก็ใช้มาตรวัดเดียวกัน
ครับ
นะฮะมีอยู่เรื่องหนึ่งผมยังไม่ได้ตอบคำถามพี่ออสว่าแล้วแต่ละประเทศมี time zone ได้ยังไง
อืม
มันเกิดจากคนที่สมัยก่อนเนี่ย
ครับ
เขาเขาสามารถสื่อสารกันได้แล้วเขาก็สามารถรู้ได้ว่าพระอาทิตย์ของแต่ละประเทศเนี่ยมันขึ้นไม่พร้อมกัน
ครับ อ๋อ เออใช่
อ่ามันเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่เราเรียนรู้ว่าโลกกลมอ่ะ
ใช่
แล้วเราก็รู้ว่าเฮ้ยคนญี่ปุ่นเนี่ยทำไมถึงเรียกว่าแดนอาทิตย์อุทัยเพราะคนญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นคนที่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใคร
อืม อ๋อเหรอ
เพราะเขาอยู่ตะวันออกสุดไงคือเลยหลังจากนั้นไปมันก็ต้องเป็นอเมริกาละ
อ๋อ ครับ ครับ
ซึ่งมันก็จะไปนับตอนกลางคืนซะส่วนใหญ่
อ๋อมันจะคาบเกี่ยวเวลากันอ่าก็ญี่ปุ่น
อ่าใช่แต่ทุกวันนี้เปลี่ยนแล้วนะทุกวันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ชาวญี่ปุ่นแล้วที่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใคร
เป็นยังไง ใครครับ
เป็นชาวออสเตรเลีย
ออสเตรเลียขวาขึ้นไปอีก
เพราะว่าทวีปออสเตรเลียเพิ่งมาค้นพบทีหลัง
อ๋อก็คือขวากว่าไปทางขวาถ้ามองในปฏิทินอ่า
ลึกกว่าอีกนะเป็นเส้น time zone ที่ลึกกว่า
ครับอื
และการกำหนด
ม
time zone เนี่ยเนื่องจากคนอังกฤษสมัยนั้นเป็นคนที่ออกเดินเรือแล้วออกเดินทางมาก
ครับ
คนอังกฤษก็เลยกำหนด time zone เป็นศูนย์เวลากรีนิชขึ้นมา
ก็คือของของอังกฤษจะเป็นศูนย์
ไปนับศูนย์ที่อังกฤษอ่าตัวเองเป็นคนคิดค้นไง
ที่ตัวเองอ่าแล้วค่อย แล้วค่อยบวกไปทีหลังบวกไปเรื่อย
อ่าประเทศอื่นบวกนะจ๊ะประเทศอื่นเนี่ยเวลาไม่ตรงกับอังกฤษนะจ๊ะทั้งที่อังกฤษเนี่ยไม่ได้พระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครเลย
ๆอ่า อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับพระอาทิตย์เลยด้วยซ้ำ
ถ้าจะเอาให้ยุติธรรมจริงๆต้องไปตั้งที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศศูนย์
หรือ หรือประเทศออสเตรเลียที่บอกศูนย์นะ
ประเทศไทยก็เลยกลายเป็นแบงคอกบวกเจ็ด
ครับ บวกเจ็ดอ่าโหวันนี้สาระเต็มๆนะเนี่ย
อ่านะฮะ เป็นไงชอบไหม
โอ้โหโหดมาก
นี่นี่ผมเริ่มรู้สึกว่าผมไม่ใช่เป็น
ไอทีละ
คนด้านไอทีแล้วผมเริ่มเข้าสู่ฟิสิกส์แล้ว
<chuckles>
<laughs> แต่ชอบเรื่องช่วงนี้ศึกษาเรื่องพวกนี้เยอะมากชอบมาก
สนุก สนุกสนุก
ผมจะไปอวกาศแล้วเนี่ยผมจะไปหามนุษย์ต่างดาวแล้ว
อ่า <chuckles>
ผมเริ่มเพี้ยนแล้ว <laughs>